โอเคครับก็กราบสวัสดีทุกๆคนครับวันนี้ก็อยู่กับช่อง NKC กันอีกแล้วนะครับก็หลังจากที่เราห่างหายหน้าตากันไปประมาณ2 อาทิตย์นะครับ คือแบบไม่ได้ลงคลิปเลย2 อาทิตย์ที่ผ่านมาผม ไม่ว่างเลยนะครับ โอ้โหมันเตือนอีกแล้วดูดิทุกคน พอเอารถมาขับทุกทีมันเตือนทุกรอบเลย โอ้โหมันจะหมดอีกแล้ว เดี๋ยวต้องให้เติมมันซะก่อนแล้ว เป็นไงกันบ้างครับทุกคนผมนี่คิดถึงทุกคนเหลือเกิน ถึงแม้จะคนดูจะน้อยก็คิดถึงเหมือนกันนะครับคิดถึงทุกๆคนเลยที่เข้ามาดู ช่วงนี้ก็ หน้าฝนนะครับ ก็พาน้องถั่วดำมาอาบน้ำหน่อย <laughs> โอ้ย ลำบากครับทุกคนช่วงหน้าฝนแบบนี้ขับรถไปไหนอ่ะ เดี๋ยวต้องแวะเติมมันซะก่อนนะทุกคน ไปได้มันจะหมดแล้ว ประจำเลยทุกครั้งตังก็ไม่ยังอยู่40 บาทในกระเป๋า ค่อยเติมเปล่าวันนี้ทุกคน40 บาทนี่ ไม่รู้ว่าเติมก่อนแล้วกัน ครับ
ไฟดับค่ะ
ไฟดับโอเคครับผม ชิบหายแล้ว ไฟก็ดับจะเติมมันทีหนึ่งไฟก็ดับ โอ้ทุกคนแล้วมันก็จะหมด เวรกรรมแล้วทุกคน ลำบากคูณสอง เฮ้ย ฝนก็ตก คลิปก็ไม่ได้ลง จะเติมมัน จะเติมมันไฟก็ดับโอ้โห นี่มันสุดยอดเลย perfect สุดๆ เป็นไงกันบ้างทุกคนช่วงนี้สบายดีกันหรือเปล่าครับเม้นตอบกันได้นะ ช่วงนี้ก็ตามสถานการณ์บ้านเราเลยทุกคน โควิดเยอะชิบหายเลย ผมละโคตรท้อจิตใจเลยกับโควิด ตอนนี้ก็อย่างที่ผมบอกกันเลยทุกคนเรียนเยอะมากครับผมไม่ค่อยได้ลงคลิปเลย ก็ยอดซับก็ขึ้นมานิดหน่อยนะครับก็มาเป็น600 กว่าแล้วนะครับก็ ไม่ค่อยได้ลงคลิปเลยครับ2 อาทิตย์ที่ผ่านมานี่คือ มีทั้งฝนตกโควิดไม่ได้ออกไปไหน แล้วก็อะไรอีกอะ ฝนตกด้วยเอาใช่โควิดเรียนหนักด้วย ไม่ได้ทำคลิปเลยผมก็ รถก็ออกมาขับเล็กๆน้อยๆครับไม่ได้ขับไปไหนไกลครับ เบื่อประจำเลยผมเวลาฝนตกถึง ไอ้ ละอองครับมันเข้ามาที่ไอ้หมวกกันน็อกครับแล้วก็มันดูยาก เนี่ยทุกคนก็ วันนี้ก็ได้มาถ่ายคลิปนะครับ จะเติมมันทุกคนแล้วมันเตือนอยู่แล้วเนี่ย มันดูขับได้ประมาณ10 กว่าโล20 กว่าโลได้นะผมว่า มาเรื่องนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องนี้ด้วยทุกคน เรื่องที่เขาบอกว่า ไอ้เรื่องที่เขาบอกว่าอะไรแล้วฮะเขาบอกว่า ZX4R จะออก ผมก็อยากมาพูดเรื่องนี้หน่อย เพราะเห็น ในกลุ่มนะครับเห็นใน YouTube ก็ทำคลิปแล้วนะครับว่า คาวาซากินะครับก็มีเป็นจะออก ZX4R นะครับ ก็ ถ้าเอาใน ความคิดผมนะครับ ผมว่า ZX4R นี่ตอบโจทย์นะครับถ้าสำหรับใครที่ตามหาบิ๊กไบค์อยู่นะครับแต่ผมว่าราคาก็ค่อนข้างน่าจะ ใช้ได้อยู่นะครับเพราะ ขนาด ZX25R นะครับก็เปิดตัวมาอยู่ที่ 269,000 นะครับ ก็ถ้า ZX4R ออกมาจริงผมว่าราคาของ ZX2R ก็น่าจะ ลงเยอะอยู่นะครับ ก็น่าจะ แต่ช่วงนี้ตามเศรษฐกิจด้วยทุกคน คนที่เขาจะออกรถมันก็ลำบากนะครับ แต่ถ้า ในความคิดผมนะครับ ถ้าสำหรับคนที่ลังเลอยู่นะครับระหว่าง ZX25R กับ ZX4R นะครับ ก็แต่มันก็ยังไม่ออกทีนะครับ ZX4R นะผมก็มาพูด ประมาณแต่ว่า เห็นมันมีข่าวใน YouTube แบบนี้ครับในกลุ่ม ZX25R นะครับว่าใครที่อยากซื้อ ZX25R นะครับรอก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยว ZX4R มานะครับ ก็จะ ใช้เป็นเครื่องยนต์4สูบด้วยนะครับก็ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าจะออกช่วงไหนนะครับแต่ก็ช่วงนี้ก็ตามเศรษฐกิจบ้านเราเลยทุกคน ใครจะออกรถ ในช่วงนี้ก็ลำบากนะครับเพราะเศรษฐกิจแบบนี้ด้วยนะครับก็ ช่วงนี้ก็แนะนำให้เก็บตังค์กันก่อนนะครับผมว่า ก็ ZX2RR นะครับตอนนี้ในสุราษฎร์ที่ผมอยู่นะครับก็แถวเวียงสานะครับตอนนี้ก็มีอยู่อีกหนึ่งคันนะครับ ก็ผมก็ไม่ได้เจอพี่แกเหมือนกันนะครับวันนั้นขับผ่านสวนกันแล้วก็โบกไม้ทักโบกมือโบกไม้กันนะครับ ก็ของพี่แกก็เป็นของสีดำเหมือนกันนะครับ ก็ไม่ค่อยได้เจอใครเลยนะครับช่วงนี้ก็ตาม เหตุการณ์นะทุกคนนะโควิดนะ มันหมดโอกาสหลายอย่างเลยทุกคน แฟนที่ผมตอนแรกผมจะขับรถไปเที่ยวคนเดียวทุกคนก็แบบไปกับพี่ๆหรือไปคนเดียวเนี่ยผมกะจะทำคลิปนะครับ ก็ไม่ได้ทำทุกคน คือแบบโคตรเซ็งครับ คือแบบผมนี่ <laughs> มันเหมือนมันหมดโอกาสเลยทุกคนคือแบบเราเสียเวลาแบบ ไม่ไปไหนได้ทุกคนใช่ไหม คือเหมือนถ้าข้ามจังหวัดอะไรก็ต้องกักตัวอะไรหลายอย่างนะครับถ้ามาจากเขตพื้นที่สีแดงนะครับ นั่นแหละทุกคน ผมก็ไม่ได้ทำคลิปให้ทุกคนดูเลยครับก็เพราะเรื่องนี้ด้วยนะครับ พอเป็นโควิดก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเหมือนกันผม เนี่ยวันนี้ก็ได้มาพูดเกี่ยวกับ ZX4R นะครับว่าจะมีเป็นจะออกนะครับเห็นเขาบอกกันว่านะครับ ก็มันแล้วแต่ ไอเราตัดสินใจนะครับผมว่า สำหรับคนชอบ ความเร็วที่เยอะกว่านะก็ไป ZX4R ตอนมันออกก็ได้นะครับแต่ก็ราคาก็น่าจะค่อนข้างแพงกว่านะครับ ก็ถ้า ZX4R ออกมาราคาของ ZX25R ก็น่าจะลงมาอยู่นะครับ ถ้าสมมติราคาไม่ลงเนี่ยผมว่ามันก็น่าจะเพิ่ม ไม่เยอะนะครับสำหรับ ZX4R นะครับถ้าใครจะขยับนะครับ เครื่องยนต์ก็น่าจะบิดมันมือกว่านะครับผมว่า ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็ไม่รู้จะทำคลิปอะไรเหมือนกันผมวันนี้ เขามาพูดเบื่อๆให้ทุกคนฟังนะครับ ก็ตามสถานการณ์โควิดทุกคน ช่วงนี้ แล้วผมจะไปไหนเนี่ยไม่รู้เหมือนกันกลับเรื่อยๆมันก็จะหมดทุกคน <laughs> เวรกรรมจริงๆ โคตรเซ็งอะ จะเติมมันปั๊มมันไฟดับโอ้โหพระเจ้า ก็ประมาณนี้ทุกคน ก็ช่วงนี้ทุกคนไปไหนก็ ระมัดระวังตัวเองกันด้วยนะครับ ก็โควิดระบาดหนักเหลือเกินครับช่วงนี้ก็ ยอดติดเชื้อวันเกือบ 20,000 เกือบทุกวันนะบางวันก็ 20,000 กว่านะครับ ก็เป็นห่วง FC ทุกคนนะครับ ก็เป็นห่วงทุกๆคนนะครับ ก็อยากให้โควิดไปไหนเร็วนะครับ คือเหมือนผมก็หมดโอกาสเลยนะครับที่จะไปเรียนมหาลัยนะครับโอ้โหไม่ เรียนอยู่ที่บ้านนะครับไม่รู้เรื่องเลยนะครับ โคตรปวดหัว โอเคทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ มีเพียงเท่านี้แหละครับทุกคนก็ออกมาพูดเรื่องเกี่ยวกับ ZX4R นะครับกับ ZX2R นะครับก็รอตอน ZX4R เปิดตัวหรือมีข่าวออกมาเยอะกว่านี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะมาเปรียบเทียบให้ดูนะครับว่า อะไรมันจะดีกว่านะครับแต่ก็ ถ้า ZX4R นะครับใช้เครื่องยนต์4สูบก็ น่าจะ ZX4R น่าจะดีกว่าอยู่แล้วนะครับผมว่าแต่ก็ตามราคาด้วยนะครับทุกคน ก็ใครจะซื้อรถช่วงนี้ก็ตัดสินใจดีๆนะครับ ก็ในคลิปผมก็ได้ทำคลิปพูดไปหลายคลิปแล้วนะครับก็ประมาณนี้ทุกคน โอเคครับก็ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ ใครถูกใจก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ผมเจอปั๊มมันแล้วเดี๋ยวผมได้แวะเติมมันเลยทีเดียวเลยเดี๋ยว ก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe ช่อง NKC ไว้ด้วยนะครับทุกคน ก็ไปถึง1,000 sub เลยครับช่วงนี้ผมก็จะกลับมาขยันลงคลิปนะครับถ้า มันได้ทำคลิปจริงๆนะครับถ้าผมว่างผมก็จะกลับมานะครับขยันลงคลิปนะครับก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะครับหมั่นดูแลสุขภาพตัวเองด้วยนะครับก็ พกเจลล้างมือนะครับไปไหนก็ใส่แมสด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับยาฮู ไม่ว่าไม้จะเร็วขนาดไหนครับก็ต้องแพ้ลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนโอเค บ๊ายบายครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับขอบคุณครับ